สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ช่องลุงจงป้าเสริมมาแล้ว
ช่องลุงจงป้าเสริมมาแล้วค่ะ
พามากินข้าว
พามากินข้าวมื้อนี้
คือเก่า
มื้อนี้ได้หยังกินเนาะลุงจง
มื้อนี้แกงเห็ด
แกงเห็ดฟาง
แกงเห็ดเฟียง
แกงเห็ดฟาง
แกงเห็ดเฟียง
อ่า
ไข่มันนะ
ผักกับก็มี
ไข่เห็ดเฟียง เฮ้ยเห็ดเฟียงจังได๋สิมีไข่
เอ่อมีปลาดุกย่างตัวหนึ่งด้วยค่ะ
ปลาดุกย่าง
แล้วก็ผัก
น้ำพริก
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 แล้วก็มี
แดงจึ่งครึ่งเลย
มีแคบหมูหน่อยหนึ่ง
โอ้หล่น
อุ้ย <laughs> ที่ปังปัง
ผักก็มีหลายอย่างนะ
ผักมีหลายอย่างอยู่ค่ะผักกวางตุ้ง
ผัก ตุ้ง
ผักสลัด
สลัด
มีแค่นี้ก็เนาะมีแตงกวาค่ะมามาค่ะมาแซ่บๆนำกันเลยค่ะ
มามาเดี๋ยวมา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  ข้าวเหนียวอีก
หิวข้าวแล้ว
หนึ่งกล่อง
มามาหิวข้าวกินข้าวอ้างมือ มาเด้อค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน อ่า เอฟ ซี ทั้งต่างประเทศนำ Hello my friend <laughs> อะไรสองคำนี่แหละจ้ะ
เอาอันนั้นก็ฮ้องแมวๆแล้วสัญญาณเตือนภัย
มาค่ะแกงเห็ดฟางค่ะแซ่บๆ
สัญญาณเตือนภัยก็ฮ้องพอดี
อืมครับ แซ่บค่ะ
อืม แซ่บอยู่แซ่บอยู่
อืม คำหนึ่ง
หน่วยหน่วยละคำเลยบ่
อืมหนึ่งคำ
ไข่เห็ดเฟียง ไข่เห็ดฟาง
จำเจียว จำเจียว ปลาดุก มันปลาดุกย่าง จะแซ่บบ่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ สุดยอดเลย อืม ค่ะ
ปลาดุกย่างผักสดน้ำพริก สดสด
ผักสลัด ตอนนี้ อืมน่ารัก เอาหน้าลุงจงเป็นหยัง อ๋อ อิหยังติดกล้องบ่ อืมก่อน จ้ะ สดน้ำค่ะ แซ่บ ป๊าด เห็ดบ่น่ะโอ้ยคำข้าวนี่บ่จะขาดกัน มันเห็ดแน่ค่ะโอ้เป็นตาแซ่บคักนี่ อืม
แกงส้มนะ แกงส้มเห็ด
แกงส้มอืม
แกงส้มเห็ดฟาง เอ้า คำเขาล้น
<laughs> อืมก็สิหิว
ผักอีตู ม่วนผักอีตูใส่ มันหอม
มาค่ะ แซ่บๆอืม
ดอกบานกันนี้ครับ
อืมก้อนหินเหรอ อันตราย ก้อนหินแขวหักเลยนิดหน่อยสิ
อืม
แขวหักเลยเหรอ
หินบ่แตกก็แก้วแตก
อืมแขวแตกเนาะ
ยำแห้งบ่ระวังก็แตก
อืม
มื้อนั้นยังว่ายำไฟอ่อนยวกอยู่
อืม อืมผักสลัดงามงาม เนี่ยผักสลัดนะงามค่ะ เขาขายตัวละสิบบาท
ต้นหนึ่ง
อืม งามงาม
หมดพอดี
อืม
เหลืออีกตอนหนึ่ง ผมอีกไข่หนึ่ง เอาละ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยอีกหนึ่งมือ
อืมเสียงดัง
<coughs> มันจังเข่ากล่อง สำหรับมือเที่ยงของลุงจงกับป้าเสริมนะครับเนาะ อิ่มเปเล่เลย <laughs> กินข้าวเหนียว
นั่งเคียงที่รีเลย
แกงเห็ดแซ่บๆมื้อนี้เนาะแซ่บซุมื้อแล้ว
แซ่บคัก แซ่บเสมอ
<laughs> มื้อมื้ออาหารมื้อกลางวันนี่มันสิแซ่บเนาะครับเนาะมันเป็นมื้อกลางวันสิแซ่บโลด
<laughs> มันกินข้าวสวย
อ่าเพราะว่ายามมื้อเช้าก็บ่ค่อยได้กินเนาะ
บ่ค่อยได้กิน
บางทีกินก็ ส่ำส่ำฝันกิน
สำคัญซ้ำแมวแมวกินข้าว
กินหน่อยกินหน่อยช่วงเช้ากินหน่อยมันกินบ่กินบ่ได้มันเช้าโพด
กินหน่อย มันเช้าโพดตั้งแต่หกโมงครึ่งเนาะ
สำหรับคลิปนี้ลุงจงกับป้าเสริมก็ส่ำนี้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ก็ขอให้โชคดีโชคดีปีใหม่เด้อ
อ่า ก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี นี่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ
ช่องลุงจงป้าเสริม
ช่องลุงจงป้าเสริมในเด้อค่ะ
ครับเอาไว้
ใกล้ปีใหม่แล้วก็ขับรถให้ระมัดระวังเด้อค่ะ ไปเที่ยวไสมาไสเนาะ
ครับรถเยอะรถเยอะรถหลายซุมื้อนี้เนาะรถหลาย
ค่ะ เจอกันเจอกันคลิปหน้าเนาะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลุงจงกับป้าเสริมก็ขอขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ผู้ที่เข้ามารับชมเนาะ
ครับ
ค่ะขอให้โชคดีส่งท้ายปีเอ่อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ
ครับ
ขอให้ถูกรางวัลถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะ
ห่วย รางวัลที่หนึ่งคือบ่เอาไว้ ให้เพิ่นถือรางวัลที่สองจ้ะ ให้เพิ่น
เอาถึงรางวัลที่สองเตะ
เออให้เพิ่นถือรางวัลที่สองให้เหลือรางวัลที่หนึ่งเอาไว้
รางวัลที่หนึ่งให้ลุงจงกับป้าเสริมบ่
เออจั่งซั้นตั่วเนาะ
ค่ะค่ะก็
บ่แม่นเห็นแก่ตัวดอก
กระสั่นกระสั่นตามนั่นเนาะตามลุงที่ลุงจง ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ขอจบแค่นี้ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย รักนะลูกทุกคน